เจ้าชายซาอุดีอาระเบียโพสต์ข้อความนายกรัฐมนตรีไทยเตรียมเข้าเฝ้าขอให้ช่วยอพยพคนไทย เจ้าชายซาอุดีอาระเบียโพสต์ข้อความนายกรัฐมนตรีไทยเตรียมเข้าเฝ้าขอให้ช่วยอพยพคนไทย เมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่าเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีสอัลซาอูดมกุฎราชกุมาร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซาอุดีอาระเบียได้โพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์หรือ X ว่าด้วยเรื่องการนายกรัฐมนตรีไทยเตรียมเข้าเฝ้าขอให้ช่วยอพยพคนไทยออกเขตความรุนแรงพื้นที่ฉนวนกาซา และบริเวณโดยรอบ โดยทวิตเตอร์ทางการของเจ้าชายซาอุดีอาระเบียระบุข้อความว่า Prime Minister of เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Thailand I will have the opportunity to meet Prince เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโมฮัมเหม็ดบินซาลแมน on the sideline of the ASEAN Gulf Summit next Friday and I will ask him to help evacuate the Thai from the Escalation Zone in เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกาซา and its surrounding ข้อความดังกล่าวสามารถแปลได้ความหมายว่า นายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ฉันจะมีโอกาสเข้าเฝ้าเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีสอัลซาอูดมกุฎราชกุมาร นอกรอบในการประชุมสุดยอดอาเซียนอ่าวไทยในวันศุกร์หน้าและฉันจะขอให้พระองค์ช่วยอพยพคนไทย ออกจากเขตทวีความรุนแรงในพื้นที่ฉนวนกาซาและบริเวณโดยรอบ แต่ภาพดังกล่าวเป็นที่น่าสังเกตว่าภาพที่เจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบินอับดุลอาซีสอัลซาอูด มกุฎราชกุมารโพสต์นั้นเป็นภาพเมื่อครั้งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางเยือนประเทศซาอุดีอาระเบียอย่างเป็นทางการและเข้าเฝ้าเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบิน อับดุลอาซีสอัลซาอูดมกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังจะเดินทางต่อไปยังประเทศซาอุดีอาระเบีย เพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนคณะมนตรีความร่วมมือรัฐอ่าวอาหรับ ASEAN Gulf Cooperation Council Summit ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้โดยมีกำหนดเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเจ้าชายมุฮัมมัดบินซัลมานบิน อับดุลอาซีสอัลซาอูดมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียด้วยอย่างไรก็ตามในโพสต์ดังกล่าวมีคนไทยเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมากมายส่วนใหญ่จะแสดงความขอบคุณ และขอให้พระองค์ทรงพระเจริญภาพจาก เอช อาร์ เอช เอ็ม บี เอ็น เอส เอ แอล เอ็ม เอ เอ เอ็น